จอยก็ทำเนื้อย่างเกาหลีสไตล์จอยเพื่อนๆถ้าอยากกินก็ ปิ้งย่างอะไรก็กินนะจ๊ะ กินใส่กับผัก น้องแอนเดี๋ยวเขาก็ทำกินของเขานะเขาไม่มากินพร้อมจอยนะเพื่อนๆนะเขาหิวเมื่อไหร่เขาก็จะลงมากินของเขา เขาก็จะทำของเขา จอยก็จะกินของจอยก่อน อันนี้ ซอสของเขาอะ ที่ในร้านจีนอะจอยก็หั่นหอมแดงใส่เพิ่ม <laughs> เอาสไตล์จอยเองนะเพื่อนๆนะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนอู้วันนี้ก็ อากาศติดลบสองเนาะ ข้างนอกก็เป็นน้ำแข็งจ้ะ มองขาวๆนี่ก็คือน้ำแข็ง อันนี้ส่วนหน้าบ้านจอยนะ เห็นไหมหลังคาสีขาวๆคือน้ำแข็งเกาะ อยู่จ้ะ เดินก็ต้องระมัดระวังเนาะช่วงหน้าหนาว เพราะว่าบางที น้ำแข็งมันเยอะ ไปจ้ะ จอยจะพาออกข้างนอก น้ำแข็งเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ย ไปออกไปข้างนอกกันทำงานทำการ นี่จ้ะบรรยากาศ ช่วงเช้าๆที่อังกฤษก็ประมาณแปดโมงแล้วจ้ะเห็นไหม ต้นคริสต์มาสทรีอันนี้ก็คือขาวๆไม่ใช่หิมะนะเพื่อนๆนะน้ำแข็ง น้ำแข็งเยอะ ดูจ้ะนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ช่วงเช้าๆมันเหมือนจะหิมะจะร่วงนะเพื่อนๆจะบอกไว้ก่อนวันนี้เหมือนแบบหิมะจะร่วงจ้ะนะ จอยก็ใส่หมวกอยู่ ไปไปด้วยกัน
หนาวจนเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะจ้ะดูใบไม้ ใบไม้ใบหญ้าดูเลยจ้ะเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยนู่นก็ต้นแอปเปิลที่ว่าจอยมาเก็บเอาไปกินนะจ้ะใบร่วงทิ้งหมดแล้วเหลือแต่ลูก หนาวมากจ้ะอากาศ นี่ ดูเป็นเกล็ดน้ำแข็งเดินต้องระมัดระวังจ้ะหนาวหนาวแบบนี้เดินเร็วไม่ได้มันลื่นอันตรายจ้ะ
จ้ะจอยเลิกงานแล้วจอยก็แวะถ่ายต้นแอปเปิลให้ดูเห็นไหม เนี่ยจ้ะ ต้นแอปเปิล ไปถ่ายข้างในไม่ได้เขาล็อกประตู พวกเนี้ย เนี่ยจ้ะ แล้วก็ ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ ประมาณเนี้ยจ้ะ แอปเปิล เต็มต้นเลย เนี่ย เห็นไหม สุกทั้งนั้น เนี่ย มันเยอะจ้ะ ลูกสุกๆก็มีจอยไม่เก็บไปไง ยังเหลือเยอะอยู่ ก็เลยไม่เก็บไป ทางกลับบ้านก็ประมาณนี้จ้ะ น้ำแข็งก็เริ่มละลายละ แต่ก็ละลายไม่หมดหรอก ไปกลับบ้าน แดดก็เริ่มออกเพื่อนๆ แบบพุบๆโผล่ๆอ่ะ เห็นไหมต้นไม้สวยเนาะเหมือนกับภาพวาดเอาไว้เลยสวยไหม จอยว่าสวยดีจ้ะ ตอนเช้าก็จะอีก moment หนึ่งตอนเย็นก็จะอีก moment หนึ่งเนาะ ตอนนี้มันยังไม่ไม่เย็นไงตอนนี้มันเพิ่ง เที่ยงอะจ้ะเที่ยงกว่าๆรถก็จะอย่างเงี้ยแหละ วิ่งกันอย่างเงี้ย ไปไปกลับบ้าน อาบน้ำอาบท่า ดื่มชากาแฟอุ่นๆ ดื่มชากาแฟอุ่นๆจ้ะ วอร์มร่างกายให้แบบไอ้นี่ ให้อบอุ่นเข้าไว้ ช่วงนี้รถจะเยอะเขาไปช้อปปิ้งกัน ช้อปปิ้งซื้อของช่วงคริสต์มาสไง เตรียมไว้สำหรับคริสต์มาสอ่ะ จอยไม่ซื้ออะไรอ่ะเพื่อนๆครอบครัวจอยส่วนใหญ่จะจะเน้นกินมากกว่าการเปิดของขวัญไงคือลูกจอยโตเป็นสาวกันหมดแล้วนะ ให้เงินกันแค่นั้นจะจะไม่ค่อยซื้ออะไรให้กันละ เดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่จะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับครอบครัวจอยนะ ด้านล่าง ไปไป คนเขามองนะว่าจอยคุยอะไรกับโทรศัพท์นะไม่รู้หรอก ถนนเขาก็ ทำเขาทำถนนกันด้วย รถเลยติด เย็น เย็นดี อย่างที่จอยบอกเพื่อนๆแหละจอยชอบอากาศ ช่วงฤดูหนาวมากกว่าฤดูร้อนอะถ้าร้อนมันเอาไม่ไหวแล้วถ้าหนาวนี่เราใส่แจ็คเก็ตหนาๆแบบเนี้ย มันยังเอาอยู่อะจ้ะเพื่อนๆแต่ถ้าว่าอากาศ ร้อนเนี่ยพัดลมก็เอาไม่อยู่บางทีอะ จอยชอบอากาศแบบนี้มากกว่าไงเข้าบ้านก็อุ่นละ ตอนเดินใส่ผ้าพันคอใส่อะไรใส่แจ็คเก็ตหนาๆมันก็เอาอยู่ไง มองกันเป็นแถว <laughs> เห็นจอยคุยเห็นจอยคุยกับกับไอเนี่ยมองกันเป็นแถวเลย <laughs> ฝรั่ง บางคนเขาไม่รู้หรอกเพื่อนๆว่าอันนี้เป็นธุรกิจ ของจอย ไป เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นธุรกิจเงินล้านหนุนแล้วค่ะนะ เราอย่าไปบอกว่าเงินแบบนิดหน่อย เราต้องบอกว่าเป็นเงินล้านไปเลยอย่างเงี้ย นะ ไปไป ต้องระวังรถตรงเนี้ย ถึงบ้านก็จะทำ อาหารกิน กินเสร็จก็จะอาบน้ำอาบท่าอย่างเงี้ยเพื่อนๆพักผ่อน <laughs> บรรยายเขาเนาะ ว่าเขาไม่รู้ว่าแต่ละวันทำอะไรอะเพื่อนๆเอ้ย คิดเหมือนจอยไหม การบรรยายเนี่ย ฮะ ดีไม่บอกทุกอย่างไปกว่านี้นะ แค่บอกแค่นี้แหละ แล้วถึงบ้านก็คุยกันเพื่อนๆ
ถึงบ้านแล้วจอยก็จะทำอาหารทานจ้ะ ก็ ทำเนื้อ เนื้อย่างเกาหลีแต่ว่าจอยขี้เกียจมานั่งย่างจอยก็ใส่กระทะอย่างเงี้ยเพื่อนๆด้วยเพื่อความรวดเร็วนะ แล้วก็ประหยัดไฟด้วยจ้ะ จอยก็จะทำของจอยวิธีนี้ ไม่มันมีที่ปิ้งย่างอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่า ค่าไฟมันแพง น้องแอนเขาก็อยากกินแต่เขาก็ทำของเขาจ้ะนะเมื่อคืนพวกจอยก็กินกันอยู่แต่ว่ากินใครกินมันอะไม่ได้มานั่งกินรวมร่วมกันอะเพื่อนๆ ก็จะมีหมู หมูย่างเนาะหรือหมูทอดหมูปิ้งก็ว่ากันไปจ้ะ แล้วก็ซอสอันนี้ก็คล้ายๆ เต้าเจี้ยวอ่ะจ้ะนะ แล้วก็จะมีกิมจิหอมแดง แล้วก็หัวเรดิชแล้วก็ซอสจ้ะไว้กินกับหมู ก็ประมาณนี้จ้ะอาหาร มาจ้ะมาทานข้าวด้วยกันทีนี้หิวข้าวแล้วไปทำงานตั้งแต่เช้าเนาะ ทีนี้ ตอนบ่ายก็จะเอาอะไรอุ่นๆแบบนี้อย่างนี้แหละจ้ะจอยก็ทำเนื้อย่างเกาหลีสไตล์จอยเพื่อนๆถ้าอยากกินก็ ปิ้งย่างอะไรก็กินนะจ้ะ กินใส่กับผัก น้องแอนเดี๋ยวเขาก็ทำกินของเขานะเขาไม่มากินพร้อมจอยนะเพื่อนๆนะเขาหิวเมื่อไหร่เขาก็จะ ลงมากินของเขา เขาก็จะทำของเขา จอยก็จะกินของจอยก่อน อันนี้ ซอสของเขาอะ ที่ในร้านจีนอะจอยก็หั่นหอมแดงใส่เพิ่ม <laughs> เอาสไตล์จอยเองนะเพื่อนๆนะ มันอาจจะไม่ใช่อาหาร เกาหลีโดยแท้จริงอะ มา นี่ อืม อร่อย ไม่มีพริก
มาจ้ะทุกคน อันนี้เต้าหู้ กิมจิ ซื้อมาจากร้าน จีนที่ที่รีดอะจ้ะ แล้วเด็กจอยก็หั่น กระเทียมใส่ลงไปด้วยนี่เห็นไหมล่ะเยอะเลย กินแบบ สไตล์จอยอะจ้ะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะจะให้มันเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะไม่ใช่อะจ้ะ นี่กินไป บอกเขากินไปกินไปเขาบอกกินก็กินเถอะไม่ต้องบอกเนาะเพื่อนๆเนาะเออให้มันอรรถรสเพื่อนๆอะไรมากมาย อืม อร่อย เตรียมพร้อม จอยแบบใช้กระทะเอานะเพื่อนๆนะเพราะว่าที่ปิ้งย่างจอยก็มีแต่ว่า มันไอ้นี่ มันเปลืองไฟจะจะมานั่งปิ้งย่างเสียบไฟปิ้งย่างนานๆมันเปลืองไฟ ไฟที่อังกฤษค่าน้ำค่าไฟที่อังกฤษมันแพงจ้ะเดี๋ยวนี้ จอยก็ใส่ในกระทะนี่แหละ ย่างในกระทะเอา ทำเสร็จๆทีเดียวก็มานั่งกินเนี่ยจ้ะ ไอ้นี่แสบคอเลยกินไอ้อะไรนะ กระเทียมหัวหนึ่งไปเมื่อเอหัวหนึ่งที่ไหนกีบกีบหนึ่งเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยเอาเอานั้น อืม ดูข้าว แดงๆนี่ก็หัวเรดิสจ้ะนะ ซื้อมาจาก market วันที่จอยไปลีด กรอบ น้ำอุ่น กระเทียม เพื่อมันจะลดอาการไอได้จ้ะ เผ็ดกระเทียมเพื่อนๆ <laughs> เผ็ดกระเทียมทีเนี้ย <coughs> ไปกินกับน้องแอนมาติดใจไง ปิ้งย่างก็อยากกินมั่ง ลองทำกินเองมันได้เยอะไง แต่วันหลังจะทำกินกับแอนดี้กับ น้องไมค์จ้ะ แต่คงไม่ได้ทำออกคลิปจ้ะคุณพ่อลูกเขาไม่ค่อยชอบออกกล้องไง น้องไมค์น้องแอนก็เหมือนกัน นานๆทีจะออกกล้องนะ หิวเพื่อนๆ หิว มาจ้ะกินอีกคำหนึ่ง จอยก็จะขอตัว ก็ไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้า ว่าจะทำอะไรถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูเนาะ จอยก็ถ่ายในชีวิตประจำวันอันไหนที่ถ่ายได้เนี่ยแหละจ้ะให้เพื่อนๆได้เห็น แต่ไม่สามารถที่จะมาถ่าย ชีวิตประจำวันทุกอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นได้เนาะ มาคำสุดท้าย โอเคจ้ะเพื่อนๆยังไงจอยก็จะขอตัวทานก่อนเนาะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบาย